ย้อนดูเหตุการณ์สำคัญในช่วงสัปดาห์นี้ในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ 28 เมษายน ปี 2019 เลสเตอร์ซิตี้เปิด King Power Stadium เอาชนะอาร์เซนอลไปแบบขาดลอย 3-0 โดยได้ 1 ประตูจากยูริติลมอง และอีก 2 ประตูจากเจมี่วาร์ดี้ในช่วงท้ายเกม 29 เมษายน ปี 2000 เลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของมาติวโอนิลบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันถึงเดอะเดล 2-1 จากประตูของโทนี่คอตตี้และมูซี่อิเซตก่อนที่ในวันที่ 3 พฤษภาคม จะบุกไปเอาชนะลิเวอร์พูลได้ถึงแอนฟิลด์ 2-0 จากคอตตี้คนเดิมและฟิลกิสคิสโดยฤดูกาลนั้นเลสเตอร์สามารถจบได้ในอันดับท็อป 10 ของพรีเมียร์ลีกได้เป็นฤดูกาลที่ 4 ติดต่อกัน 1 พฤษภาคม ปี 2016 เลสเตอร์ซิตี้บุกไปเสมอกับแมนยูไนเต็ด 1-1 ที่โอลด์แทฟฟอร์ด โดยได้ประตูตีเสมอจากเวสมอร์แกนในนาทีที่ 17 หลังจากเกมนี้ 1 วัน เมื่อท็อตแนมฮอสเปอร์ทำได้แค่บุกไปเสมอกับเชลซี 2-2 ทำให้เลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ทันที 2 พฤษภาคม 2016 นักเตะเลสเตอร์ซิตี้ฉลองกันเต็มที่หลังจบเกมพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างเชลซีกับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่เสมอกันไป 2-2 ทำให้เลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร 3 พฤษภาคม 2014 พลพรรคเลสเตอร์ซิตี้ฉลองแชมป์สกายเบ็ทแชมเปี้ยนชิพหลังจากคว้าชัยเหนือดอนคาสเตอร์โลเวอร์ 1-0 ในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาล 2013-2014 ที่ King Power Stadium ผลการประกบคู่แข่งขันเกมฟีฟ่า 2020 รายการ E-Premier League Invitational ครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จะนำตัวแทนนักเตะของแต่ละสโมสรมาแข่งขันเกมฟีฟ่า 20 ในระบบทัวร์นาเมนต์ ผลการประกบคู่ในรอบแรก เจมส์ แมดดิสันในฐานะตัวแทนของเลสเตอร์จะพบกับคัลลัมวิลสันตัวแทนของบอร์นมัธในคืนวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม เวลาเที่ยงคืนตามเวลาในประเทศไทย ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่เตรียมจะกลับมาเตะกันต่อสำหรับเกมที่เหลือของซีซั่นมีโอกาสที่จะลดเวลาแข่งให้น้อยลงไม่ใช่ 90 นาทีเหมือนเดิมเนื่องจากต้องทำให้รวบรัดทุกอย่างให้ฤดูกาลนี้ปิดฉากได้เร็วที่สุดตามแผน เวลานี้หลายฝ่ายกำลังช่วยกันพิจารณาหามาตรการต่างๆที่จะช่วยให้นักเตะและสตาฟได้รับความปลอดภัยมากขึ้นระหว่างวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมถึงสนามแข่งเป็นกลางและจำนวนตัวสำรองที่ใช้เพิ่มขึ้นได้อีกต่อนัด ล่าสุดกอร์ดอนเทเลอร์ประธานสมาคมนักฟุตบอลอาชีพบอกว่าข้อเสนอสำคัญในตอนนี้คือให้เวลาการแข่งในแต่ละครึ่งลดลงไปด้วยซึ่งเตรียมที่จะนำเข้าสู่การประชุมโปรเจกต์รีสตาร์ทในสัปดาห์นี้ ถามว่าจะยกเลิกฤดูกาลปัจจุบันไหม เทเลอร์ตอบว่าเราต้องรอดูกันไปก่อน ผมจะพูดถึงมาตรการต่างๆที่กำลังทยอยเข้ามา ผมจะพูดถึงอนาคต เราไม่รู้อนาคต สิ่งที่เรารู้คือไอเดียและข้อเสนอต่างๆที่จะผุดขึ้นมา ตัวสำรองที่เพิ่มมากขึ้น เกมการแข่งขันอาจไม่ได้เตะ 45 นาทีเต็มเหมือนที่เคยในแต่ละครึ่ง เตะที่สนามเป็นกลาง และมีอีกหลายอย่างที่กำลังผลักดัน เราพยายามที่จะรอดูว่าข้อเสนอคืออะไร และต้องมีมารยาทที่จะทำให้ผู้จัดการทีมและโค้ช รวมถึงผู้เล่นค่อยๆซึมซับและได้พิจารณาโดยละเอียด บางคนอาจตั้งข้อสงสัยว่าในเมื่อให้เปลี่ยนตัวสำรองมากขึ้น อาจไปหักล้างความจำเป็นที่จะต้องทำให้เวลาในการแข่งขันสั้นลงหรือไม่ เทเลอร์กล่าวว่ามันมีความเป็นไปได้ ในทางที่ดีที่สุดไม่ว่าใครก็อยากให้ทุกอย่างใกล้เคียงของเดิม ความได้เปรียบเสียเปรียบจากการลงเล่นในบ้านนอกบ้าน ให้มีสภาพทีมแบบเดิม หรือช่วงก่อนล็อกดาวน์ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ ฤดูกาลนี้จะแข่งจบได้หรือไม่ หรือแข่งกันต่ออย่างปลอดภัยหรือไม่ เมื่อถามว่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับคำให้สัมภาษณ์ของสตาร์ชาวอาร์เจนตินของแมนเชสเตอร์ซิตี้เซอร์คิโอ อาเกโรที่บอกว่าเขาและผู้เล่นส่วนใหญ่รู้สึกกลัวที่จะต้องกลับมาแข่งขันเร็วเกินไป เทเลอร์กล่าวว่า อาเกโรเป็นผู้เล่นระดับ top class เขามีสิทธิ์เต็มที่ในการแสดงความเห็น ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่ากลัวหรือไม่ เขาเป็นนักกีฬามืออาชีพ แน่นอนพวกเขากังวลเรื่องความปลอดภัย พวกเขาไม่ได้โง่หรือซื่อเกินไป ดังนั้นเขาจะต้องพึงพอใจที่มันปลอดภัยในการกลับมาลงสนามอีกครั้ง และมันคือสิ่งที่พวกเขาเลือกเอง เทเลอร์ยังปฏิเสธด้วยว่ามีทีมที่พัวพันกับการตกชั้น ต้องการให้ฤดูกาลนี้ถูกยกเลิกการแข่งขันและไปนับหนึ่งใหม่ โดยเขายืนยันว่าการกลับมาเตะต่อในเดือนมิถุนายนยังคงเป็นเป้าหมายที่วางเอาไว้ ในส่วนของสนามเป็นกลางที่มีการพูดถึงนั้นสำหรับการจัดการแข่งขัน 92 นัดที่เหลือ หากถึงเวลาที่ได้รับไฟเขียวให้กลับมาเตะกันต่อได้ คาดว่าจะมีอยู่ 10 สนามที่อยู่ในข่ายพิจารณาว่าเหมาะสมที่จะใช้แข่งในสนามเป็นกลาง เพราะอยู่ห่างจากพื้นที่ชุมชน มีสาธารณูปโภคที่ทันสมัย มีสแตนที่กว้างใหญ่สำหรับเว้นระยะห่างกัน และมีทางเข้าออกที่ดี มีรายงานว่าเวมบลีย์ก็เป็นอีกหนึ่งในสนามฟุตบอลที่ทุกคนกำลังพิจารณากันอยู่ นอกจากนี้แล้วก็มีโอลด์แทรฟฟอร์ด เอติฮัดสเตเดียม คิงพาวเวอร์ ลอนดอนสเตเดียม ดีเอ็มแม็กซ์ เซนต์แมรี่ เอมิเรตสเตเดียม และวิลล่าพาร์คที่อยู่ในข่ายที่จะนำมาพิจารณาเช่นกัน